แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่สิบแปดนาที เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นการบินไปแคนาดานะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเก็บของแล้วก็ไปอาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสนามบินต่อนะครับ <sighs> นะครับน้องเรานอนหลับอยู่เลยครับ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันครับผม
Phone Alone in Canada.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่าร้านอาหารครับในเอ่อเรียกเขาเรียกว่าอ่า duty free แล้วกันครับ อยู่ในร้านอาหารใน duty free แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังรออาหารอยู่ ก่อนหน้านี้ก็ได้ไป log in ครับ เอ่อเช็คอินเอา boarding pass มาเรียบร้อยแล้ว ของเราก็จะบินตอน จะอยู่ที่ gate ประมาณเจ็ดโมงห้าสิบครับผม อยู่ที่ gate F นะและนี่ที่นั่งเรา สามสิบเก้า บี เป็นสายการบินนี่นะครับ Air Canada นะครับ บินตรงเลย บินตรงไปจากกรุงเทพสู่แวนคูเวอร์เลยนะครับผม โอ้ อาหารมาพอดีเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับอาหารกันครับ โอ้อ่า ขออนุญาตถอดแมสนะครับ ก็ตอนนี้อาหารของเรามา น่าจะเป็นโอ้โหให้เยอะมาก มันเหมือนน่าจะเป็น อะไรทอดๆ อร่อยดีครับ ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร แต่ให้เยอะมาก ให้แทนเป็นไฟแล้วก็มีเป็นเหมือนขนมปัง ยาวๆ มีเบคอนแล้วก็มีเนื้อครับ แล้วก็นี่ครับ อ่า น้ำส้ม นี่น่าจะอร่อยน่าดู เริ่มแรกเป็นกาแฟไม่อยากกินกาแฟกลัวนอนไม่หลับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไปหลับบนเครื่องยาวๆสักหน่อย ขออนุญาตตัดกล้องมาตรงนี้ ให้ดูอันนี้สักหน่อย เพราะว่าแบบน่ากินมาก เนี่ยเป็นขนมปัง โอ้โหฉ่ำๆเลยอะขออนุญาตชิมนะครับ น่าจะอร่อยน่าดูไปอืม รสชาติก็ อร่อยดีครับ มันจะมันๆ แล้วก็มีเนื้อแล้วก็มีชีสครับ อร่อย สุดยอดเนี่ย ต้องลองในร้าน ร้านนี้แหละ สักร้านหนึ่งโชว์โลโก้ไปแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ อ๋อรีบออกมาจากร้านอาหารก่อน นี่ เดี๋ยวกลัวขึ้นเครื่องไม่ทันเราก็เลยห่อเดี๋ยวไปกินตรง gate ตอนนี้ก็กำลังเดินเดินมาเรื่อยๆครับ ทางจากด้านหลัง เลย แล้วกำลัง เดินไปตรง gate เรา นี่ นู่นนะ gate F เห็นไหม gate F อ่า ก็ตามทางก็จะมีแบบพวก ร้านขายอาหารร้านอะไรเงี้ยครับ สักครู่ ตอนนี้คือแบบจริงๆที่แบบรู้สึก ตื่นเต้น คิดอะไรไม่ออกเลย คิดอะไรไม่ได้หัวตอนนี้ คือลืมหายหมด ข้าวสั่งมาเยอะยังจะกินแบบกินไม่หมดเลยอ่ะ มีน้ำไหม เราก็ เดินตรงไปเรื่อยๆโน่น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  ให้ดูอันนี้ ปั๊บ เห็นไหมครับนี่ใบเมเปิลเลย สีแดง สายการบินเราชัวร์อันนี้แน่นอนแท้ๆคงต้องลงไปด้านล่างเพราะนี่เครื่องบินอะไรมาพร้อมแล้ว แวนคูเวอร์ แปดโมง ห้าสิบสาม แคนาดาแอร์ไลน์ ตอนนี้ก็ได้แต่แบบนั่งรออย่างเดียวแล้วก็ กระเป๋าวางไว้ นั่งรอ แต่ว่าคนเยอะมาก ดูดิ คนแบบโคตรเยอะ คือรอขึ้นเครื่องกันทั้งนั้นเลย ก็กินอะไรไปเรียบร้อย กินหมดไปนิดนึงอีกอันนึง ยังไม่หมด แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเขากำลังต่อคิวรอขึ้นเครื่องแต่ผมไม่แน่ใจว่า จะต้อง ขึ้นช่วงไหนอะไรยังไงก็เลย รอดูท่าดูทางก่อน เพราะเราอยู่เกตแล้วไม่น่ามีปัญหา ประมาณนี้ อัปเดตอัปเดต ส่วนเรื่องผ่านมาก็ยังไม่ได้เจอนะแบบตรวจพวกเอกสารอะไรอย่างเงี้ยยังใช้แบบ มีแค่พาสปอร์ตกับไอตัว boarding pass ตัวที่เป็น ticket อะไรแบบเนี้ยใช้แค่นี้เอง เขายังไม่ค่อยได้ตรวจอะไรเยอะมากสักเท่าไหร่ โดยรวมก็ถือว่ายังโอเคอยู่ สุดยอดสู้ๆ เออ นี่ วันนี้รู้สึกว่าแบบ เออ โชคดีมากเลย เพราะว่าความจริงแล้วกระเป๋าเขาให้โหลดใต้เครื่องได้แค่ใบเดียว แต่ว่าวันนี้เหมือนเขา offer ให้ ก็เลยได้โหลดกระเป๋าสองใบ สบายเลย แบกแค่เป้ เป้ใบเดียว แล้วก็กระเป๋าน้อยๆ อันนึง โดยรวมว่า โอเค ดี ฮ่าแต่หายใจไม่ออก ไม่ชอบไปใส่แมสเนี่ย แต่ก็อย่างว่าแหละ มันยังมีโรคอยู่พวกโรคระบาดโรคอะไรอยู่ ตอนนี้ก็แบบ เออค่อนข้างโอเคแล้ว ที่เขาก็ประกาศไปเพิ่มนะ น่าจะค่อยๆทยอยกันไป เรารออีกสักแป๊บนึง ยังไม่รู้จะทำอะไรเลยแบบ ดูลนดูลานไปหมด ขวดนงขวดน้ำอะไรก็ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไร ดีนะเขายังมีแบบไอ้ที่กดน้ำแบบดื่มได้เลยอะไรเงี้ย มันค่อนข้างแบบสะดวกแล้วก็ดี แต่ก็ต้องสู้ต่อไป นั่งเครื่องก็ประมาณเวลาประมาณสิบ สิบสามชั่วโมงได้ประมาณนั้น จะถึงแวนคูเวอร์ ใช่ กระเป๋าดีนะแบบไม่ได้เอากระเป๋าสัมภาระอะไรมาเยอะ มีแบบกระเป๋าเดินทางสองใบแล้วก็ไอ้ใบนึงอะไรเงี้ย ถือว่าดี พอในเวลาก็โอเค มารอก่อนนี้แหละ สบายใจสุด ขืนแบบชักช้าลีลาลีลาไม่น่าได้ โอเค ไว้เจอกันอีกที จุกกู <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านตัวตั๋วเข้ามาเรียบร้อย กำลังจะขึ้นเครื่องบินแล้ว นี่เครื่องบินของเราลำใหญ่มาก เราต้องต่อคิวสักแป๊บ เขาบอกให้เราตรงไปแล้วแล้วก็ ตอนนี้นะครับก็ขึ้นเครื่องไปที่เรียบร้อย ก็สบายใจแล้วขึ้นเครื่อง แต่ยังไม่สบายใจเพราะว่าเขายังไม่ได้ตรวจเอกสารอะไรเลย เลยแบบแอบใจแป้วๆก็จะไปติดอยู่ตอนหมอที่นู่นเหมือนกัน เดี๋ยวลองว่าเออโอเคได้ของกระเป๋าลูกรัก แล้วก็ที่นั่งจะเป็นประมาณนี้ S อืมในแคนาดาอ่ะโดยรวมก็น่าจะนั่งสบายอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวคงยิงยาวไปอีกหลายชั่วโมง มีอะไรให้น่าตื่นเต้นน่าดู ตื่นเต้นมาก ไม่เคยไปครั้งแรก เขามีแจ้งเตือนขึ้นมาแล้ว อ้าว หายไปเลย กำลังจะให้ดูหายไปเลย แต่ว่าเครื่องบินก็แบบเป็นเครื่องบินแบบลำใหญ่เลยอะ ความจริงมันมีแบบ ตัวห้อง ฝั่งนู้นอีกอะ เนี่ยฝั่งนู้นไกลๆเลยอะ มีแบบพวกชั้นแบบเป็นชั้น First Class อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบประมาณนั้น อันนี้ก็นั่งยาวๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาบอกต่อประสบการณ์ครั้งแรก ในชีวิตเดินทางต่างประเทศแล้วโคตรไกล เป็นกำลังใจด้วยครับ หาเลย ฟังอันน้อยๆนะ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ นั่งมา น่าจะเรียกได้ว่าครึ่งทางแล้ว สั่งเต็มๆก็ เป็นไข่แล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังลงเครื่อง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จหมดละ บาย เรียบร้อย Canada แล้ว สุดยอด อากาศเย็นนะ ตอนนี้ก็ นี่ เดินตามทางมาเรื่อยๆ เดินกับเขามา ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเดินมาก่อน แบตกล้องก็จะหมด น่าจะไปเอาพวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ไปดู คนน่าจะเยอะแล้ว โอเค โอเคครับ ก็นั่งพักนิดหน่อย เมื่อกี้ ไปทำ immigration มา อารมณ์ประมาณว่าแบบตรวจคนเข้าเมืองอะไรอย่างงี้ แล้วก็เราจะได้เอาผมเป็นวีซ่านักเรียนนะจะได้เป็น study permit มาเมื่อกี้ก็ได้มาเรียบร้อยตมนี่แบบตึงเข้มมากเข้าไปนี่แบบห้องเงียบกริบแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะแบบตึงตอนแรกก็เห็นเหมือนมีคนไม่ได้เหมือนกัน ก็เลยแบบเออรู้สึกแบบตื่นเต้นนิดตื่นเต้นแบบเออใจเต้นเร็วแบบกลัวจะไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ได้มาเรียบร้อยละอยู่ในกระเป๋าละเอาเก็บเรียบร้อย นี่ อันนี้แล้วก็เป็น นี่กระเป๋าของเรานี่เป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นพวกของ เดี๋ยวจะเดินออกไปด้านนอกก่อนนี่
For the information of those guests
โอเค
recently arrived on WestJet Flight one eight six five from Honolulu.
ก็เดี๋ยว ออกไปด้านนอกให้ได้ก่อนแล้วกัน
Your baggage will be dispensed on carousel twenty.
โอเคไว้เจอกัน แบตกล้องจะหมดแล้ว แล้วครับ เจอแล้วครับ เจอคนมารับแล้ว เจอคนมารับแล้ว Hi. Hello. Good to see you too. Oh, you okay?
I'm okay. You're okay? They let you through?
Yes, I and now I get study permit yet.
Yes.
Yeah.
Okay.
And
Um,
yeah.
do you need to go to the toilet or anything?
Um, toilet is is okay.
Toilet is there. Yeah, let's,
Okay.
you can go, let's go that way.
And and this one.
Yeah, I'll, I'll come with you.
Okay.
Just take it.
Thank you.
Mm-hmm.
And you want to talk with my parent?
Uh, <laughs> sure.
ตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกแล้วต้องหาเสื้อใส่เลยคือแบบหนาวมากแต่ว่าบรรยากาศดีเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนี่ฮะอันนี้บรรยากาศนอกสนามบินแวนคูเวอร์ดูท้องฟ้า สวยมาก โอ้โห เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวเขาหาไม่เจอ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นตู้แบบตู้จ่ายเงินค่าจอดรถไฮเทคมาก คนมารับเรียบร้อยขอบคุณอาจารย์ริกกี้นะครับ มารับเราโอ้อากาศแบบ ต้องพูดเลยว่าแบบอากาศคือมันเย็นมันเย็นแบบเย็นจริงๆอ่ะดูดิเย็นแบบหนาวหูจะแดงหมดแล้วนะเย็นแบบโอ้โหเย็นแบบตอนเปิดประตูออกมาไม่ไม่ได้ถ่ายไว้ตอนนั้น แบบเย็นกระแทกหน้าเลยสุดยอดจริงโอ้ฮ่าไปเจอกันจุ๊กตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ลานจอดรถเราว่าสุดยอดมาก รถแต่ละคันคือแบบดูดิไม่ธรรมดาอะไร Porsche บี เอ็ม Tesla ก็มีดูดูรถอะอันนี้สำคัญนะ ดูนะ หนาวควันออกปากเลย จริงๆ โอ้โอ้ <laughs> I forgot this is not Thailand. โอเค นี่นะ ประตูเขาจะขึ้น นี่ ฝั่ง นี่ ขับทางนู้น ว้าว so cool. Yeah. โอเค แล้วเจอกันครับ เดี๋ยวเราจะไปสนามบินกันต่อ ก็นะครับนั่งรถออกมาจากสนามบินสักพักก็ มาอยู่ท่ามกลาง นี่ ว้าว อืมโอ้โห สวยมาก อืม แบบ ท้องฟ้าที่ที่ได้สวยมากนะ แบบ แล้วก็รถรถด้วยธรรมชาติบ้านเมืองสวยมาก อ่าว่ากันต่อ แล้วก็เหมือนจะต้องไปรถบ้านของใครสักคนนี่แหละ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพักอยู่กับเขาก่อนสักวันสองวันก่อนที่ อ่าวิทยาลัยจะเปิดประมาณนั้นใช่ ก็ตอนนี้เราก็ถึงบ้านของคนที่เราจะมาพักอยู่ด้วยแบบคร่าวๆแล้วนะ นี่ก็อยู่ในห้อง ประมาณนี้นู่น กระเป๋ายังไม่ได้เคลียร์ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูห้องก่อนก็ได้ นี่ห้องก็ประมาณนี้ นี่กระเป๋าที่เอาเรามา แล้วก็มีกระเป๋าแบ็คแพ็คหนึ่งใบ นี่แล้วเขาเอาน้ำอะไรมาให้กินนะยังไม่ได้ลองกินเลย เดี๋ยวว่าจะลองอยู่ แล้วก็ของนิดหน่อย นี่เป็นบรรยากาศด้านนอกโดยรอบ ละแวกนี้นะ ก็สวยงามแต่วันนี้ครึ้มๆเหมือนฝนจะตก แต่ว่าเหมือนสนามบินนี่ขึ้นทางนี้ตลอดเลย แล้วโน่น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  อันโน้นอ่ะ อันนั้นอะคือหอของเราจริงๆ ที่เราจะไปอยู่ แต่อันนี้มาอยู่บ้านเขาก่อน ประมาณ สองสามวัน แล้วก็อยู่ก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวนี่นี่ เดี๋ยว ตั้งไว้กัน จะลองกินน้ำนี้ดู มันชื่อว่าอะไรเนี่ย Canada Dry ไม่รู้มันคือน้ำอะไร มันบอกว่า Natural Fresh อ่านไม่ออกเหมือนกัน เนี่ย แต่มันจะเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม เออ ขวดสีนี้ไม่รู้น้ำ น่าจะเป็นเหมือนพวกน้ำผลไม้หรือเปล่า อืม น้ำอัดลมชัดๆ <laughs> โอ้ใช่เลย มันเป็นน้ำซ่าๆ มันก็อร่อยนะ แต่แบบจะอธิบายให้มันเหมือนกับน้ำบ้านเราไงไม่รู้อะ มันซ่าๆอร่อยดี นึกไม่ออกมันคือน้ำอะไรเนี่ย มันเหมือนน้ำอะไรสักอย่าง แต่ว่ามันอร่อยนะ อืม นั่นแหละ มันก็คือน้ำอะไรไม่รู้ เอาเป็นว่ามันอร่อย ใช่ น้ำแบบซ่าๆ กินแล้วสดชื่นนี่ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะไปพักผ่อนแล้วก็เตรียมตัวอะไรอีกหน่อย วันนี้เมื่อกี้ไปเดินดูรอบๆมาบ้างแล้ว แต่ก็อยากพักมากกว่าเพราะเราเดินทางมาไกลด้วยอะไรแบบนี้ ไว้เจอกัน อ่านะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบ เวลาของที่แคนาดานะ ถ้าที่ไทยก็น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมง ใช่ ที่ไทยน่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ก็ผมได้ไปนี่เรียบร้อยแล้ว อาบน้ำอะไรเรียบร้อย กินข้าว หลังจากนั้นก็หลังจากที่กินน้ำมันไปแล้ว หลับยาวเลยพักผ่อน ตื่นมาอีกทีก็โฮสต์เขาก็ชวนให้กินข้าว ก็ไปกินข้าวกับเขา แต่ว่าเขาทำข้าวกินเป็นไก่แล้วก็ เป็นไก่แล้วก็เขาเรียกไงอะ เป็นมันหวาน ใช่ มีรูปแปะ เออ นั่นแหละ แบบมันอร่อย ค่อนข้างอร่อย ไก่เขาแบบใส่แค่แบบเหมือนพริกไทยแล้วก็เกลือสีชมพูอ่ะ อืม เนี่ย น่าจะเกลือฮิมาลัย แบบเขาแล้วเขาก็เอาไก่ไปอบ ทำง่ายๆครับ บ้านๆ โฮมเมด แต่ก็อร่อยดี อร่อยมาก แล้วมีพวกบรอกโคลีเป็นผักอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้ทำการเปิดเช็คของแบบเอาของมาใช้อะไรเงี้ย พวกของเครื่องใช้แล้วก็กำลังดูว่าจะทำอะไรต่อไปแผน นี่ก็ว่าจะจัดที่นอน นี่ก็เป็นกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ย ที่แบบมัน
เอามาจากไทยอะไรอย่างงี้ ตอนนี้ก็เลย ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรทำเป็นพิเศษ ก็มาอัปเดตสถานะว่าแบบ ตอนนี้ก็ได้อาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว ต่อหลังจากนี้ก็คงจะแบบ รีแลกซ์ แล้วก็พักผ่อน แล้วก็ จัดเช็คของอะไรที่เอามาว่าครบไหมอะไรไหมประมาณนี้ แต่ว่าคงยัง ไม่ถึงขั้นแบบรื้อของมากมาย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่นาน นอนกับโฮสต์ประมาณวันสองวันประมาณนั้น นี่ก็บรรยากาศรอบก็เงียบๆมีรถวิ่งไปบ้าง แต่ว่าก่อนหน้านี้ฝนมันตกปล่อยๆไปบ้างแล้ว ก็ โอเค ดี ไม่มีปัญหาอะไร ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ผมจะไปพักผ่อนแล้วก็ หาอะไรทำให้แบบผ่อนคลายอะไรแบบนี้ พักผ่อนเพราะว่า เดินทางมาไกล ขอพักอีกสักหน่อยแล้วกัน นิดนึง อืม ไว้เจอกัน Good night.